อยากขอบคุณอีกสักครั้งที่
ครับวันนี้ก็ ถือโอกาสนะครับที่จะ ขอบคุณนะครับ ผมในฐานะที่เป็นผู้จัดการสถานีวัฒนธรรมออนไลน์นะครับสำนักศิลปะ และวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะครับวันนี้ได้รับอุปกรณ์นะครับซึ่งเป็นเครื่องมือที่จะใช้ในการดำเนินงานของสถานีนั่นก็คือ ไมค์ไร้สายนะครับที่จะใช้ในการ ไลฟ์สดที่ใช้ในการ ถ่าย ทอดงานนะครับที่เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่าน ผู้อำนวยการสำนักศิลปวัฒนธรรมนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพัฒน์สายเสนานะครับซึ่ง ได้นำสิ่งนี้มานะครับ มอบให้กับสถานีนะครับก็เลยอยากจะให้ท่านเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับว่า อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ย ได้มาอย่างไร นะครับ
ครับก็ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับของสำนักศิลปวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมซึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นนะครับผมเองก็ได้ไปกราบนมัสการ เยี่ยมชมพระอาจารย์นะครับที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนั่นก็คือ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชญาณกวีท่านก็ได้ สอบถามพูดคุยเพราะว่าเดิมทีก็รู้จักคุ้นเคยกับท่านมาเป็น ระยะเวลายาวนาน ท่านก็บอกว่าตอนนี้เห็นทำงานที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมแล้วก็ทำเรื่องศิลปวัฒนธรรมด้วยท่านก็ได้ติดตามดูสถานี
อืม
จันทรเกษม วัฒนธรรมออนไลน์ของเราด้วยนะครับท่านบอกว่าเออกำลังทำผลิตสื่อท่านก็ชื่นชม
อืม
ให้ความชื่นชมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับในการเผยแพร่ศาสนาศิลปะวัฒนธรรมและความเป็นไทยของเราด้วยท่านก็เลยมอบอุปกรณ์นะครับ
อืม
เพื่อเป็นการส่งเสริมการผลิตสื่อธรรมะออนไลน์ สื่อสร้างสรรค์ต่างๆนะครับเป็นอุปกรณ์ทั้งเครื่องบันทึกไมค์ ในการ ทำผลิตสื่อให้กับกับผมมาแล้วก็ได้ได้มามอบให้กับสำนักศิลปวัฒนธรรมของเรานะครับ
ครับ ก็ขอบคุณ
อยากขอบคุณอีกสักครั้ง
พระเดชพระคุณท่าน อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มอบสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับที่เราจะใช้ในการขับเคลื่อนงานด้านศิลปวัฒนธรรมโดยเฉพาะใน
ครับ
การขับเคลื่อนงานศิลปวัฒนธรรมที่เป็นเชิงรุกมากขึ้น
ครับ
นะครับเราจะไม่ เราจะไม่ใช้ เฉพาะที่อยู่ในพื้นที่อย่างเดียวนะครับในอนาคตเราจะได้ได้เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกในการที่เราจะขับเคลื่อนออกไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับสามารถที่จะเป็นวัฒนธรรมสัญจร
ครับ ครับ
แล้วก็สามารถที่จะ ไปเก็บงานต่างๆซึ่งซึ่งถือว่าเป็นการให้ความสะดวกอำนวยความสะดวกในการขับเคลื่อนงานเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในส่วนของสถานีวัฒนธรรมจันทรเกษมออนไลน์ก็ขอบคุณ ทั้งพระเดชพระคุณนะครับรวมถึงท่านผอ.นะครับซึ่งเป็นบันไดนะครับซึ่งเป็นบันไดที่ทำให้เราได้สิ่งนี้ ขึ้นมานะครับก็ขอบคุณ ท่านท่านผอ.ด้วยนะครับและท่านพระเดชพระคุณด้วยนะครับ
ครับ ครับครับขอบพระคุณ
ครับขอบคุณมากครับ